มา หิ้วมันก็จะตายตัว เอาไม่เป็นไรเอาใส่นี่ไหมไม่เป็นไรไปเอาครีมมาไปอันไหนครีม
ไปเอาครีม
เอาเตถือกล้องให้เอ้ยถอยไปถอยไปถอยตัวใหญ่มากเลยเอาถ่ายรูปถ่ายให้หน่อยถ่ายไปแล้วนะถ่ายแล้วถ่ายแล้ว เบิ้ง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  โอ้โห ไม่ไหว ตกมาตกพาแล้วเดินทีนี้เตะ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 ไอ้นี่ถอยไปเตะถ่ายมุมกว้างๆหน่อยเตะ
แค่นี้พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว บาป พอแล้วลูก แต่ว่าตัวใหญ่มากนะเนี่ย
ตัวใหญ่
ใครตกได้นะ
เตะ
<laughs> ไอ้เหี้ยตัวใหญ่นะเนี่ย
เตะน้ำโมช่วยดึง
บอก
มันตัวใหญ่
วันนี้3ตัวแล้วใช่ไหม
3ตัวแล้ว
นะครับอันนี้ปลาจาระเม็ด ไซส์เกือบโล ปล่อยนะครับ
กิโล หนักกิโลล่ะ
ไซส์เฮ้ยดีเก่ง
เฮ้ย ตัวเล็กมาก ตัวหนักกิโล
เยอะเนาะ มาสัมภาษณ์หน่อย ดูหันกล้องมานี่ คนนี้ ไปตกได้กี่ตัวแล้วนี่
หนึ่ง
เอาเหยื่ออะไรดูกล้อง
ขี้ไส้เดือน
ขี้ไส้เดือนไปหาเองบอก
ใช่
ผมชื่ออะไรนะ
น้ำโม
อยู่ป.ไหน